และโครงการสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน จังหวัดสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ คณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ และ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ได้ร่วมมือ ในการจัดโครงการกิจกรรม ในวันนี้นะครับ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้ว ด้านในประพิธีเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ สำหรับ ท่านผู้มีเกียรติอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนที่ เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในวันนี้ท่านสามารถที่จะจับจองที่นั่งร่วมประกอบพิธีณมณฑลพิธีแห่งนี้ได้เลยนะครับ สำหรับกำหนดการ ในการประกอบพิธีในวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกา นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีเดินทางมาถึงมณฑลพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวาย ราชสักการะ พระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตามลำดับนะครับ จะเป็นการ ประกอบพิธี เปิดนะครับโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์กล่าวรายงาน ท่านประธานกล่าวเปิด หลังจากนั้นจะได้เข้าสู่การ ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนอาเซียน ก็จะมีกิจกรรมบายศรีคุณค่าและความสัมพันธ์ในพระพุทธศาสนาของชาวไทย การแสดง ระบำเดิมตรุษ ของชาวกัมพูชา การบรรยายธรรมของพระสงฆ์ชาวเวียดนาม นะครับ ก็จะเสร็จพิธีในช่วงพิธีแรกนะครับ หลังจากนั้น เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวดบทธรรมจักร กับปวัตตนสูตรโดยคณะสงฆ์วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพระครูปราโมทธรรมวงศ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธประธานฝ่ายสงฆ์ เดินทางมาถึงมณฑลพิธี เจ้าหน้าที่อาราธนาธรรมพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนา ถวายการเทศน์แด่พระสงฆ์ผู้แสดงพระธรรมเทศนา ยี่สิบสามนาฬิกา นางสมลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีเดินทางมาถึงมณฑลพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล ประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายสักการะพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก กล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัย พระชัยมงคล เพลงสรรเสริญพระบารมี บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานในพิธีต่อไฟพระฤกษ์ประธานสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกล สังฆม สกลมหาสังฆปรินายกถวายประธานสงฆ์ประธานสงฆ์จุดเทียนชัยมงคล พระสงฆ์ทั้งนั้น เจริญชัยมงคลคาถา เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์และผู้ร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติและประชาชน เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เจริญจิตภาวนา ประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร เมื่อเข้าสู่วันใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ประธานและพิธีลั่นฆ้องชัยจำนวนเก้าครั้ง พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาบทชยันโต สวดมนต์รับปีใหม่ บทชัยมงคลคาถาพาหุง เป็นการสวดถวายสมเด็จพระ บูรพกษัตริย์ มหากษัตริย์ ตยาธิราช และพระบรมสานุวงศ์ ทุกพระองค์ และสวดมนต์ให้ประเทศไทยประชาชนและครอบครัวและตนเองมีความสุขตลอดปีใหม่ หลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติและเจ้าภาพเข้าถวายผ้าป่านะครับ ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียคาถาเนื่องในปีใหม่ ประธานในพิธีกล่าวอวยพรปีใหม่ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านประธานและพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ เดินทางมาแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้เข้าสู่มณฑลพิธีในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติณเก้าอี้ รองรับด้านในประพิธีเลยนะครับ เรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนประชาชนผู้ร่วมพิธีในวันนี้ได้เข้าสู่ด้านในประพิธี ในช่วงเวลานี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ริเริ่มจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ในวัดเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้โครงการส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้าวัดใกล้ชิด พระศาสนามากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วน และได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้บูรณาการกับหน่วยงาน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยกิจกรรมสวด มนต์ข้ามปีมีเด็กเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมการศาสนาได้กำหนดจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ สวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สอง พันห้าร้อย หกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้าง แรงจูงใจให้ประชาชน ลดละเลิกอบายมุข ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา รวมทั้งถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ในการนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสุรินทร์ขึ้น โดยบูรณาการร่วมกับ โครงการสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนจังหวัดสุรินทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างมั่นคง กับซึ่งขณะนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี ได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงมณฑลพิธีนะครับ
น่าจะตรงนี้น่าจะหน้าพระ นักแสดงเข้ามาดูแล้ว เขาก็ต้องได้แล้ว The show must go on
แสดง ต้นต้นแสดงมีพระพนังอยู่
ได้พระนั่งดูได้ไม่ได้ผิด
ไม่ไม่ไม่ พูดถึงว่า
จะได้เจงทันไหมไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงนะนั่งอยู่ข้างบน
ด็อกเตอร์นั่ง
อ๋อเนี่ยค่ะหนูต้องคุมดูตรงนี้ถ้างั้นมันจะไม่ได้ภาพ จะไม่มันมันจะไม่ได้ภาพ
บัดนี้ได้เวลาในการประกอบพิธีโครงการสวดมนต์ปี สวดมนต์ข้ามปีอาเซียนถวายเป็นพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับ
ท่านจะกลับไหมฮะ รับศีล รับศีลเสร็จ จะมาเปิดตัว เปิดตัวแล้วก็ไปกินกาแฟเจ้านายกล่าวรายงานและกล่าวเปิดครับ
เรียนเชิญทุกท่านน้อมจิตตั้งใจพนมมือขึ้นครับ
ปล่อยท่านก่อนไป
เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
ขอสังเกตเปิดรอบที่สองก็ได้ ทำเป็นรอบที่ส
เชิญนั่งครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านน้อมจิตตั้งใจ กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมระยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประธานในพิธี ประจำที่แท่นรับกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ นางสาววาสนาชัยพันนาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์กล่าวรายงานเรียนเชิญครับ
โอ้จะได้ไหมจะได้ภาพท่านไหมนะพระอาจารย์ต้น บอก
กราบนมัสการพระครูโสภณธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ธรรมยุทธ เรียนท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางสาววาสนาชัยพนาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ในนามคณะกรรมการดำเนินงานขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ไได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ถวายเป็นพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ ดิฉันขอกราบเรียนเพื่อทราบถึงความเป็นมาของการจัดกิจกรรมเพื่อโปรดทราบพอสังเขปดังนี้ค่ะ ด้วยกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา โดยจัดกิจกรรมเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม ลดละเลิกอบายมุข สวดมนต์ไหว้พระในค่ำคืนของวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมของวันปีใหม่ โดยมุ่งหวังให้กิจกรรมดังกล่าว ส่งเสริมให้ประชาชนได้นำหลักธรรมคำสอนทางศาสนา มาบ่มเพาะเสริมสร้างพลังใจให้มีจิตใจที่ผ่องใส ก่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ในการนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะก้าวพ้นไปยังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัด สุรินทร์และหน่วยงานทุกภาคส่วนกำหนดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีอาเซียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศสมาชิกอาเซียน และความสัมพันธ์ระดับประชาชนต่อประชาคมชาวอาเซียน ส่งเสริมและเผยแพร่พิธีการต้อนรับศักราชใหม่ในรูปแบบที่เรียบง่าย โดยมุ่งเน้นการใช้มิติทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการ ดำเนินงาน เพื่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น เป็นกุศล ปราศจากอบายมุข ลดอุบัติเหตุ และความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเป็นการสร้างวัฒนธรรมประเพณีในมิติพระพุทธศาสนาในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย การดำเนินโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วยสองกิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนอาเซียน ประกอบด้วย กิจกรรมบายศรีคุณค่าและความสำคัญในพระพุทธศาสนา โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทย กิจกรรมการแสดงหลอกบำตรดหรือระบำตรดของพุทธศาสนิกชนชาวกัมพูชา กิจกรรมการบรรยายธรรมของพระสงฆ์ชาวเวียดนาม สอง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการในช่วงเวลาตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป โดยพระสงฆ์ชาวไทยพระสงฆ์ชาวกัมพูชาและพระสงฆ์ชาวเวียดนามที่จำพรรษาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์การดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งจากท่านพระครูโสพลธรรมรังสีเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ที่ได้ให้ใช้สถานที่จัดกิจกรรมท่านพระครูศรีปริยัติสาธรเจ้าอาวาสวัดเทพสุรินทร์คุ้มเหนือเมตตาอนุเคราะห์ให้พระสงฆ์ชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามร่วมประกอบพิธีทางศาสนาองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองสนับสนุนติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างและสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ร่วมดำเนินการนอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นำนักเรียนนักศึกษาชาวไทยชาวกัมพูชาพร้อมพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมเห็นควรได้รับการขอบคุณไว้ณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประ